เจอร์ดิโบ เจอร์ดิโบ เอ่อ เจอร์ดิโบ เอ่อ เอ่อ หมดแล้ว หมดแล้วเอ่อ เอ่อ อืม เงียบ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 สิลูกเออ เงียบ หมดแล้วแค่นี้ ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Unturned Preview อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามา free time กันแล้วนะครับนี่อีคลิปจบแล้ว ฮะ เฮ้ย มันคืออะไร เฮ้ย น่าใช้ อายะ อา ชอบมากนะครับ <laughs> ชอบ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  เอ่อ จาก part ที่แล้วนะครับ เราว่าจะ ไฟฉายตัวนี้ก็ มันก็ยังจำเป็นอยู่อืม นะครับ นี่ความรู้สึกมันถอดมาปุ๊บมันต้องมีนั่นไง เออลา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  ยัดเข้าที่เดิมนะครับ โอเคนะครับเราไม่ได้กลับบ้านไปหลายหลายวันมากนะครับเดี๋ยวทางบ้านเราจะเป็นห่วงนะครับกลับบ้านกันนะครับ กลับบ้านเรา มีรักรออยู่ เต็มเลยนะครับอะไรเรายังไม่ได้ตรวจสอบแถวนี้เลยนี่ว่ะ เจอริโบไปหลายรอบนะครับก่อนเปิดก่อนก่อนก่อนเข้าสู่ช่วงคลิปนะครับ มาเจอริโบสักรอบหนึ่งมา มีอะไรให้เจอริโบบ้าง มีอะไรให้เจอริโบอีกไหม นั่นคือหมอกสีดำนะครับ มาเจอริโบเล่นกันดีกว่านะครับก่อน ก่อนออกจากที่นี่นะครับของมีของเต็มนะครับ เจอริโบ เจอริโบ เหมือนมีการยึดเรียบร้อยแล้วแหละนะการส่งสัญญาณว่ากูยึดที่นี่เรียบร้อยเลย แค่นี้หมดแล้วใช่ไหม โอเคหมดแล้วนะครับ ก็ห้า part นะครับผมอยู่ได้เก้าวันนะครับขอบคุณมากครับสำหรับใครที่ติดตามชมกันจริงๆนะ แต่ใครที่ใครที่ติดตามชมกันมาจริงๆเนี่ยก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ อืม ห้า part ติดเลยนะครับเนี่ย วันนี้เล่นถ่ายกันแบบต่อเนื่องนะครับกลับบ้านก็ดีกว่านะครับเดี๋ยวทางบ้านเราจะเป็นห่วงกันนะครับ กลับกลับกลับนะครับซิ่งรถเลย เราเอารถคันนี้กลับบ้านด้วยนะครับ ถ้ากลับได้นะ ไม่ถ้าถ้าเราเทพพอที่น้ำมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่จะถึงถึงถึงบ้านได้นี่ก็เก่งครับตบมือให้ตัวเองแปะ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 นะครับ ระหว่างนี้เก็บเวลไหม ถ้าน้ำมันรถหมดก็เก็บเวลนะครับ ยังไม่หมดนะก็เราก็ซิ่งต่อไปจนกว่าจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ศูนย์นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จอดรถไว้ข้างทางครับ น้ำมันหมดแล้วครับนี่ ดูดีครับ กลับมาเอารถคันนี้นะครับน้ำมันแม่งเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชีวิตรอดจะรอดไปถึงไหน นะครับภาพ thumbnail ภาพใหม่ครับถ่ายแชะนะครับ เดี๋ยวค่อยไปคิดชื่อ part อีกทีเนาะ part พวกเนี้ย นะครับอืม ปรึม รถจิ๊บนะครับจิ๊บจิ๊บ ชน เมื่อกี้ก็เห็นหน้าไม้ตกเหมือนกันนะเมื่อกี้เห็นหน้าไม้ drop ด้วยนะครับ มันไม่มีที่ไหนจะไปไปเดินเล่นแล้วอะ กลับมาเดินเล่นที่ที่บ้านเราดีกว่านะ โอเค นะครับ กด G นะครับแล้วเราก็ใช้ธนูดีกว่านะครับ H เยอะนะนี่ อ่ะ เราเอาเอาในระยะนี้ก่อนนะครับตรงที่เรามองเห็นนะ ในระยะที่เรามองเห็นนะครับ ปิ้ง ปิง ปิง โอ้ ปิง ก็ได้หมดยังตัวที่มันอ่อนๆ ปิง ปิง อุ๊ไม่ตาย เดินเล่นเพื่ออะไร เรียบร้อยวิ่ง อยู่สองครับ เคลียร์เคลียร์พื้นที่แถบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเรามาเคลียร์พื้นที่แถบต่อไปกันดีกว่านะครับ อืม เออเจอรีโบสักนิดนึงเนาะ ไม่ได้ช่วยเลยเลยใช่ไหมอ่ายังช่วย โอเค เก็บลูกกระสุนก่อนแป๊บนึงเต อย่าเพิ่งเล่นเรายังไม่อยากเล่น อย่าเพิ่งดิ มารวมซอมบี้กันดีกว่านะครับวิ่ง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 นะครับ บางสิ่งบางอย่างที่เรา drop ไว้มันยังอยู่อีกเหรอ เฮ้ยที่คันโยกรถคันโยกรถนะครับดูคันโยกรถนะครับ เต็มเลยนะครับ มามาตามมาตามมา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  มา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  เออสักครู่ นั่นแหละ Come on come on เฮ้ยรถระเบิด ทำไมไม่ต่อคิวเข้ามาตายวะ <laughs> โอ้ยมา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 ไปเต็มพิกัดเลยนะครับ รถระเบิดคันนึงอ่ะ โอ้โดนซอมบี้ต่อยเล่นนะครับแย่มากครับซอมบี้ ทำไมพวกเจ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ตัวสุดท้ายก็ ฆ่าด้วยไม้ดีกว่าครับ นี่ทำไมทุกตัวแม่งพกกาวซะส่วนใหญ่วะ พกอย่างอื่นให้เป็นเป็นเป็นไม่ได้เหรอ อู้อู้อู้ อู้ อู้ตบไม่โดนตบไม่โดนอู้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 โล อยู่เยอะนะครับ ขอสักนัดนะครับ ตัวละนัด นะครับ มา ถึงเวลาแห่งการหาของกินกินกินแล้วก็ปลูกนะครับ มันเอาไว้ปลูกได้นะครับ ที่เก็บเก็บไปเนี่ยแครอทอะไรพวกนี้อย่าเพิ่งกินนะครับ ไว้ปลูกดีกว่านะครับ อะไรพวกนี้กินได้ก็กินนะครับ มา อยู่ไหนของรับประทานนะครับนี่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กูก็แดกเนี่ย ไหนมาลองดิ เออเรายิงธนูไปกี่นัดนะครับ อืม กระป๋อง อันนี้มันคราฟได้ไหม มันคราฟอะไรได้บ้างนะครับ อืม ที่เก็บมาเมื่อกี้ คราฟอะไรไม่ได้เลยนะครับเราก็แดกไปครับ เมื่อกี้มันยัดเข้าสู่ตัวเองเราใช่ไหมได้โอเค อืม อุ๊ กระสุนหมด Thank you ตรงนี้มีอะไรเก็บไม่มีเลยนะครับของดีๆหายหมดนะครับ อู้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 ทำไมกูโดนตบรัวๆวะ จะตายเพราะซอมบี้ตัวเดียวใช่หรือไม่ ไม่นะ กูยังมีสิ่งนี้ ฮิวด่วนๆนี่ เก็บไปใช้เพื่อยามจำเป็น <laughs> มา หาของรับประทานกันเถอะครับ รับประทานกันเถอะเราแตงแตงแตงรับประทานกันเถอะเราแตงแตงแตง เก็บมารัวๆนะแล้วก็กินแม่งทีเดียวหมดอยู่แล้วนะครับ อ่าของเต็มแล้วนะครับ มา ชัยโยโหฮิวกินกันดีกว่านะครับกินกินกินมัมมัมมัมนะครับ ฉลองชัยชนะให้ตัวเองนะครับว่าสำรวจแมปครบแล้วนะครับ ขอบคุณครับนี่สำรวจแมปครบแล้วนะครับอาวุธครบมือนะครับของที่ดีที่สุดอยู่กับตัวเราเกือบเกือบหมดแล้วนะครับยกเว้นปืนนะครับปืนที่แม่งหาไอ้ปืนนั้นแม่งแบบ ไอ้ที่ห้องทดลองนะครับ ถือว่าเป็นปืนที่สุดยอดมากนะครับ บอกเลยนะครับอยากอยากจะใช้อยู่อาจจะใช้นะครับแต่ ก็อยากใช้อยู่นะแต่มันแบบ ว่าไงดีอ่ะ ก็อยากใช้นะครับแต่ มันมีปัญหาด้านลูกกระสุนนะครับลูกกระสุนแม่งมีน้อยนะครับ จะให้ผมพูดว่ายังไงอ่ะ มันก็เหมือนออกแนวข้ออ้างเนาะแต่มันก็อืมใช่ครับมันเป็นคือข้ออ้างครับ บุกไว้แบบนี้แหละนะครับ จูลิโบ โอ้สีเขียวเยอะเนาะ เออสีเขียวเยอะนะครับ กินเถอะครับ มาดื่มน้ำมันดีกว่านะครับ โอเคมาแล้วก็ เอ่อแดก แดก แล้วก็ย้ายนี้ลงมานะครับเก็บมาในรูนี้นะครับรูหนูนะครับ รูหนูมหาปลัย คลิปอืม เดี๋ยวนี้ต้องจัดลูกกระสุนหน่อยละ ลูกกระสุนผมจะไว้แถบนี้แถบหนึ่งเลยนะครับแบบเออให้มันดูสวยงามอ่ะเก็บเพื่อความสวยงามเลยนะครับ ก็ย้ายมันมา คลิป โอเค เดี๋ยวเก็บเพื่อให้มันดูสวยงามนะมาแล้วเอาเอาเตียงนอนไปวางนะครับ แล้วเอาเตียงนอนไปวางดีกว่านะครับ กรึบอืมมา วิ่ง จุดเกิดของเราจะเป็นจุดเมนที่นี่นะครับปริ้งตามไป ตายปุ๊บเดี๋ยวเราก็มาเกิดที่นี่เองนะครับอืม มาบัตรแบ็คเก็บ ยงยานี่เก็บมาให้หมดครับ เดี๋ยวมันก็มีประโยชน์ในอนาคตนะครับ บัตรแบ็คนี่ก็ กำลังจะพูดว่านึกว่าแบบใช้พื้นที่เยอะ เออมันก็ใช้พื้นที่เยอะจริงนะ ตอนนี้ย้ายลงมานะครับจะได้ไม่เป็นภาระนะครับ คือ คือตามตามไอเทมตามแนวมันไม่มีเลย ก็เทปนี่เราจะเก็บไปใช้อะไรอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับเก็บไปใช้ทำแมวอะไรก็ไม่รู้นะครับ เออลูกกระสุนปืนด้วย drop ไป นี่อะไร แพนคิวนะครับ เก็บมาแม่ให้หมดนะครับเดี๋ยวเราก็ได้ใช้นะครับจะใช้แม่งตอนนี้เลยก็ว่าได้เลยก็ได้นะครับ ของแม่งฟูจริงฟูจนเหลือนะครับ อืม หมดแล้วเนาะ หมดยังหมดยัง อันนี้ก็ไปปลาเล่นนะครับเอาปลาเล่นไม่ได้ แงกแงกนะครับ แงกแงกนะครับ แงกแงกนะครับเก็บมาเยอะมากนะครับ เออผมว่านะบัตรแบ็กย้ายมาตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ คือจะเก็บไปช่องหนึ่งสำหรับยาเออ ยานะครับอืมปึ๊บ เอาแบบให้มันรูนึงแม่งยาแม่งอยู่ไปเถอะอะไรเนี้ย ปึ๊บโอเค มาปาเล่นสักนิดนึงเพื่อจิตใจที่แจ่มใสและร่าเริง มันจะมี โอ้เยอะนะครับ อืม จะหมดยัง แรกๆนี่ใช้ใช้ไปเถอะนะ เอ่อยังมีอะไรอีกไหมสกอตเทปนี่ เราเราจะจะได้ใช้อยู่ไหมอะ นี่ถามถามไปตรงไปตรงมานะว่าเราจะได้ใช้อยู่ไหม เชือกอันไหนไหนเรามาลองคราฟอะไรสักอย่างดิ มีอะไรให้คราฟบ้างครับ ที่เราต้องใช้เทปนะครับ อ๋อ นี่มันคืออะไรเนี่ยเออ แป๊บนึงนะ เราใช้พื้นที่เยอะแน่นอนแล้วเราดอก คือมันคืออะไร ปุ๋ย ปุ๋ยเหรอ ฮะ มัน มันคืออะไร ขี้ ขี้ มันคือ มันคือปุ๋ย ขี้ ปุ๋ย ปุ๋ยจากขี้งัว What ไหน ปุ๋ยใช่ไหม นั่นไง เออ ดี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  เป็นงาน เป็นการปวดหัวดีนะครับ <laughs> เป็นการที่ปวดหัวดี จริงๆ นะครับ พูดเลย โคตรปวดหัวเลยนะครับ <laughs> คือ คือเหมือนโง่มานานอะไรแบบเนี้ย โง่มานานเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งขี้ออกอ่ะ <laughs> ขี้ ขี้เพิ่งออกจากสมองอะไรแบบเนี้ยครับ น่าจะหมดทุกอย่างแล้วแหละนะครับ part นี้จะได้ขอตัวลาไปสักทีนะครับ ก่อน ก่อนลานะครับ กดตัว U นะครับ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ กดรัวๆครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ตอนนี้เราเหลือแค่หน้านี้แล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะอัปเกรดให้ครบหรือไม่นะครับ ไม่พอครับ เรามาอัพนี้ดิ มันคืออะไรอ่ะ ไม่ทราบนะครับ มา เดี๋ยว part ต่อไปนะครับ ปั๊ม ปั๊มการการตัดต้นไม้กับ อี พี แล้วก็เล่าเรื่องอะไรเล็กน้อยนะครับ แบบมีเรื่องอยากเล่าอ่ะ <laughs> มีเรื่องอยากเล่าเหมือนคนโรคจิตเลย เก็บ เก็บได้นะครับ โอเค เยี่ยม คือเราเก็บไว้เยอะ เยอะ เยอะไปไหมเนี่ย เออ ถ้าเราคิดตามสภาพเนี่ย คือเราเก็บ เก็บไว้ได้ เออ เราเก็บ เก็บไว้ได้ แต่ คือมัน มันไม่มีที่เราจะเอาไปเก็บไว้ไง อืม นะครับ โอเคครับ ไปต่อกันใหม่ใน part part หน้าดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้เพื่อนคุณได้ดูด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part part หน้านะครับ สำหรับวันนี้ เอ่อ เอ่อ See again yesterday นะครับ <laughs> ขอโทษครับพี่เอกนะครับ แล้วก็ขอโทษคนดูนะครับ อย่าคอมเมนต์เลยว่าคุณไปก๊อปปี้ความของพี่มาทำไมนะครับ ก็สมองคิดไม่เป็นแล้วนะครับ ตอนนี้สมองเริ่มเบลอแล้วนะครับ เล่นมาต่อเนื่องกันยาวๆนะครับ เล่นกันต่อเนื่องยาวห้า part ในวันเดียวอ่ะ คุณก็คิดดูเองนะว่าสมองคุณจะเบลอขนาดไหนนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part part หน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ bye part ต่อไปนะตัดไม้ทำลายป่านะโยม อี